สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาแกงผักกาดใส่ซี่โครงหมูนะเจ้า อ่า แกงผักกาดใส่ซี่โครงหมูนะเจ้า กับข้าวตังภาคเหนือนะเจ้า ทีนี้เรามาดูพริกแกงกันเลยนะเจ้า ก็มีพริกแห้ง มีเกลือนะเจ้า หอมขาว หอมแดง ตะไคร้ ข่านะเจ้า แล้วก็เม็ด อ่า มะแข่นเนาะ แล้วก็เม็ดลูกผักชีเจ้า อ่า น้ำพริกป้าได้โขลกได้ตำไปแล้วนะเจ้า เนี่ยเจ้า อ่า เพียงแต่ป้าจะใส่เนี่ยเจ้า ปลาร้าสับนะเจ้า บางตี้บางแห่งเปิ้นก็จะใส่กะปิเนาะ ป้าก็จะใส่ปลาร้าสับค่ะ อ่า น้ำพริกโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ป้าได้ตั้งหม้อเนี่ยเจ้า เปิดไฟ เปิดไฟก่อนเนาะเจ้า ก็จะเอาพริกตี้โขลกตี้ตำเนี่ยเนาะ พริกแกงเนี่ยเจ้า ลงไปคั่วไปผัดก่อนนะเจ้า ในหม้อนี่ป้าได้ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะเจ้า เพื่อจะคั่ว เอ่อ น้ำพริกเนี่ยเจ้า ผัดน้ำพริกให้หอมก่อนเนาะเจ้าเนาะ น้ำพริกหอมแล้วนะเจ้า เราก็จะเอาซี่โครงหมูนะเจ้า ลงไปผัดเลยนะเจ้า เตรียมใบมะกรูดฉีกไว้นี่นะเจ้า เอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายพุ้นนะเจ้า เอาซี่โครงหมูลงไปคั่วไปผัดไว้ก่อนเนาะ หื้อมีกลิ่นหอมนะเจ้า หอมแล้วนะเจ้า ป้าก็จะเติมน้ำลงไปนะเจ้า น้ำล้างครกตวยนะเจ้า น้ำล้างครกลงไปนะเจ้า ผักกาดนี่มัน อ่า ป้าได้ หั่นแล้วก็ ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ผักกาดสดๆเลยเจ้าวันนี้เนาะ ทีนี้เรามาปรุง รสกันก่อนนะเจ้า ผงนัว ไปนิดหน่อย น้ำปลานะเจ้าลงไปนิดเนาะ อ่า ช่วงตีล้อน้ำเดือดนะเจ้า ป้าก็จะได้ฉีก ใบมะกรูดไปรอนะเจ้าเนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงสูตรทางภาคเหนือนะเจ้า แกงผักกาดใส่ อ่า ซี่โครงหมูนะเจ้า ต้มเคี่ยวก่อนเนาะ หมูสุกก่อนเจ้า ชิมรสก่อนนะเจ้า แซ่บแล้วเจ้า สุดยอดแล้วเจ้า กับข้าว อ่า สูตรน้ำพริกแกงทางภาคเหนือนี่เปิ้นจะ เน้นเครื่องเนาะ เครื่องพริกแกง ข่าตะไคร้เจ้า พริกพริกแกงของเปิ้นก็จะ ออกตั้งรส จัดจ้านน้อยหนึ่งนะเจ้า อ่า น้ำสีน้อยเนาะ เติมน้ำลงไปน้อยหนึ่งเจ้า เผื่อเราใส่ผักนะเจ้า ทีนี้ป้าก็จะเอาผักกาดนี่ลงไปเลยเนาะเจ้า ใจมือเนาะ ผักลงไป ผักกาดนี่เป็นผักกวางตุ้งดอกนะเจ้า บ้านทางภาคเหนือบ้านป้าก็ฮ้องว่าผักกาดจ้อนเจ้า เร่งไฟก่อนนะเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาชมคลิปป้าเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามตัวเนาะเจ้า เพื่อเป็นกำลังใจนะเจ้า เตรียมใบมะกรูดฉีกไว้นะเจ้า เช็คดูผักก่อนนะเจ้า ว่านิ่มหรือยัง สุกหรือยังอีหนอ รอเดือดถึงสักกำนะเจ้า เดี๋ยวก็ได้แล้วเนาะ อ่า ทีนี้ป้าก็จะใส่เนี่ยเจ้า ใบมะกรูดฉีกนะเจ้า ไปเลยนะเจ้าเนาะ สุกแล้วปิดไฟนะเจ้า ตักใส่ถ้วยนะเจ้า มากินข้าวด้วยกันเจ้า แกงผักกาดใส่ซี่โครงหมู นะเจ้า กลิ่นหอมมาเลยเจ้า เนาะ กินข้าวด้วยกันนะเจ้า อ่า คลิปนี้ไปไปก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปหน้า สวัสดีเจ้า